สวัสดีค่ะแม่ครูเสงี่ยมจงจิตนะคะ วันนี้จะชวนทำอาหารเพื่อสุขภาพอีกหนึ่งอย่างนะคะ ไม่กินเนื้อสัตว์ใหญ่นะคะ เราจะกินแกงปลากันค่ะ วันนี้จะกินแกงฟักทองอ่อน ใส่ปลาช่อนย่างนะคะ แบบนี้นะคะ เริ่มต้นเราก็ปลาช่อนย่างเอาไว้ให้สุกนะคะ เสร็จแล้วก็หั่นฟักทอง เตรียมไว้ ตั้งหม้อให้เดือดนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำพริกหนุ่มนะคะ ใส่น้ำพริกหนุ่ม ใส่เกลือเพิ่มเกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ปลา แล้วก็ใส่ฟักทองและใบแมงลักนะคะ นี่ค่ะ แล้วก่อนยกลง เราก็ทุบตะไคร้ใส่อีกหน่อย ให้หอมไม่คาวนะคะ สูตรนี้ตาเผื่อทำให้กิน คือคุณพ่อของแม่ครูเองนะคะ หอมเต็มบ้านเลยละค่ะ ถ้าเวลาแกงนี้นะคะ แกงฟักทองอ่อน ใส่ปลาช่อนย่างค่ะ